อันที่คิดว่าโลกหลังความตายนะมันน่ากลัว แต่มันจะน่ากลัวมากกว่าถ้าคนที่ตายไปแล้วยังยึดติดกับทรัพย์สมบัติที่มีอยู่บนโลกมนุษย์อีก เรื่องราวที่เราจะนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้เป็นเรื่องจริงของคุณยาย คุณยายปิกอาศัยอยู่ที่นครพนม เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนที่แกยังเป็นสาวๆ เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ยายปิกเขาเป็นยายของผมเอง ยายปิกเล่าให้ฟังว่ายายมีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง ชื่อว่ายายหมอน แต่บ้านของเราอยู่ติดกัน ฉันก็เลยพอรู้เรื่องราวของยายหมอนมาบ้าง ยายหมอนเนี่ยเป็นคนที่ขี้งกสุดๆเลย ทุกคนในหมู่บ้านล้วนเดียวแต่รู้กันหมดว่ายายหมอนเนี่ยเป็นคนที่ขี้งกสุดๆ ไม่รู้ว่ามันจะขี้งกไปถึงไหน หาเงินมาได้เก็บเงินมาได้ไม่ยอมใช้จ่ายอะไรเลย ยายหมอนน่ะนะ เท่าที่ฉันจำความได้ ก็ไม่เห็นว่ามันจะไปซื้อของกินอะไรเลย เห็นแต่มันเก็บผักหักหน่อไม้ทำกินเอง ขนาดว่าหอยยังเอาเปลือกมาอ่อมเลย ที่ฉันรู้ก็เพราะว่ามันตักมาให้ฉัน ที่มันตักมาให้ฉันน่ะนะ เพราะว่าฉันมีของกินอะไรดีๆ ก็จะเอาไปให้มันแบ่งกันน่ะนะ เพื่อนบ้านสมัยก่อนๆนะ คบกันเหมือนญาติพี่น้องกันไปหมด มันก็เคยแต่งงานอยู่ครั้งหนึ่งนะ ที่หมู่บ้านเดียวกันนั่นแหละ หลังจากนั้นไอ้สมศรีก็ตาย ตอนที่มันป่วย มันก็ไม่ยอมซื้อยามารักษาผัวมัน ผัวมันก็ตาย เขาก็จัดพิธีกันช่วยๆกันในหมู่บ้านนั่นแหละ มันมีลูกอยู่คนหนึ่ง ลูกมันน่ะไปทำงานที่กรุงเทพไม่ติดต่อมาเลย มันก็อาศัยอยู่คนเดียวนั่นแหละ ฐานะก็พอมีพอกิน เป็นคนทำมาหากินเก่ง แต่อยู่เหมือนคนยากคนจน ขนาดว่ามันป่วย ยาก็ยังไม่ยอมซื้อกิน ตอนวาระสุดท้ายอะนะ ฉันก็สงสารมัน เอายาไปให้มันที่บ้าน เป็นธุระติดต่อหาลูกมันอยู่ที่กรุงเทพ แต่มันก็ติดต่อไม่ได้ เนื่องจากสมัยก่อนนะนะติดต่อกันลำบากเหลือเกิน สุดท้ายยายหมอนก็ต้องตายคนเดียวอยู่ที่บ้านของมันนั่นแหละ ยายครับ ถ้ายายหมอนตายแล้ว ยายหมอนยังจะหวงสมบัติอยู่ไหมครับ มันก็ต้องหวงอยู่แล้วละ ขนาดว่ามันยังมีชีวิตอยู่มันยังหวงขนาดนี้ มีอยู่วันหนึ่งอะนะ ไอ้เปียกอะลูกตามี อยู่ท้ายหมู่บ้านนะ มันไปเก็บมะม่วง บ้านยายหมอน ไปเอามะม่วงที่บ้านมัน เนื่องจากบ้านมันไม่มีคนอยู่นะ มะม่วงมันก็ร่วงเต็มเลย กลิ่นหอมไป สาวบ้านเด็กๆพวกไอ้ต้นไอ้ก้ามันก็ไปเอาแหละลูกยายพันนะมันก็ไปเก็บมะม่วง เห็นว่ามันเจอดีเข้าให้ตอนนั้นมันก็ตอนประมาณสักประมาณหกโมงเย็นนี่แหละลมก็พัดมะม่วงอ่ะมันก็ร่วงเยอะเล็กๆมันก็วิ่งกันเข้าไปเก็บกันทุกบ้านนั่นแหละแต่ตอนที่ยายหมอนยังมีชีวิตอ่ะมันไม่ให้เด็กพวกนี้เก็บหรอกแต่ในเมื่อยายหมอนตายไปแล้วเด็กๆมันก็ไปเก็บได้ละสิไอ้เปียกอะนะตอนนั้นมันก็วิ่งไปเก็บมะม่วงเหมือนเด็กคนอื่นๆเขาแต่มันดันไปเก็บมะม่วงลูกที่มันอยู่ลึกตรงที่มันอยู่ติดกับบ้านของยายหมอนนั่นแหละจู่ๆลมก็แรงขึ้นมาฟ้ามืดครึ้มเหมือนฝนกำลังจะตกไอ้เปียกมันบอกว่ามันก็กะว่าจะเข้าไปหลบฝนในใต้ถุนหันมองดูเพื่อนคนอื่นๆไม่รู้หายไปไหนหมดแล้วใจมันก็กลัวอยู่หรอกแต่ทำไงได้ฝนมันเทลงมาอย่างหนักถ้าเป็นฝนปกติไอ้เปียกมันก็คงจะแข่งกลับบ้านนั่นแหละแต่นี่มันมีลูกเห็บตกลงมาด้วยนะ มันเจ็บมันก็เลยว่าเออกะจะพักก่อน ให้ฝนมันเบามันก็จะตากฝนกลับบ้านไป หกโมงเย็นรู้สึกว่ามันจะมืดครึ้มผิดปกตินะบ้านที่ไม่มีคนอยู่นะใบไม้ใบหญ้าก็ร่วงเต็ม ฝุ่นอะไรก็เยอะแหละสมัยก่อนนะนะไอ้เปียกมันบอกว่าจูๆมันก็อยากเล่นอะไรสนุกสนุกขึ้นมาเพราะว่ายายมอนเนี่ยเป็นคนที่ขี้งกใช่ไหมตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ มันก็คิดว่ายายมอนน่ะน่าจะมีสมบัติที่เหลือไว้เยอะ เพราะว่าลูกสาวของมันที่ไปทำงานที่กรุงเทพยังติดต่อไม่ได้เลยไม่รู้ว่าจะรู้ไหมว่ายายมอนน่ะแม่ตายไปแล้วแล้วพี่เปียกจะไปขโมยของยายหมอนเหรอยายมันบอกว่าจะไปหาเศษสตังค์เพื่อจะเอาไปซื้อขนมกินนะไอ้เปียกมันกำลังจะขึ้นบันไดพอดีจูๆก็มีมือมากระซากขามันลงมามันหันกลับมาดูเห็นเป็นยายหมอนแต่ว่าผอมแห้งหนังหุ้มกระดูกตาทะลักออกมาจากเบ้าผมยาวลุงลังไปถึงตาตุ่มไอ้เปียกก็ยกมือขึ้นมาพนมอย่าอย่าหมอนปล่อยปล่อยปล่อยผมไปเถอะครับ ไอ้เปียกพูดไปด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือตัวเย็น สั่นพนมมือขึ้นเอาแต่พูดว่าปล่อยผมไปเถอะปล่อยผมไปเถอะมันวิ่งไม่ออกอ้าวแล้วยายแล้วพี่เปียกทำยังไงถึงกลับมาบ้านได้มันน่ะสลบลงคาที่เลยจากนั้นไม่นานฝนก็หยุดตกแล้วทีนี้พ่อแม่มันนะนะก็ไปตามหา ถามกับพวกเล็กๆเพื่อนของมันนั่นแหละว่าไปเก็บมะม่วงบ้านยายหมอน คนเขาก็ไปตามกันแล้วก็เห็นมันนอนอยู่ตรงบันไดนั่นแหละ ดีนะแข้งขาไม่หัก ไอ้เปียกอะจับไข้ได้วันเลยนะ ทำยังไงก็ไม่หาย พ่อมันก็เลยให้บวช เรื่องนี้เขาก็ดือกันทั้งหมู่บ้านนั่นแหละ จนไม่มีใครกล้าไปกล้าไปยุ่งวุ่นวายกับบ้านของยายหมอนอีกต่อไป ขนาดว่าเดินผ่านหน้าบ้านยังไม่มีใครกล้าเลย กลัวว่าจะเห็นยายหมอนมาหลอกอีก ยายครับ ยายหมอน แกไปเกิดหรือยังครับ อันนี้ยายก็ไม่รู้เหมือนกันนะหลานนะ นี่ละหลานเอ้ย ทรัพย์สมบัติที่เราสะสมกันมา สุดท้ายเวลาที่ไม่มีลมหายใจก็เอาไปไม่ได้อยู่ดี ดังนั้นเมื่อเรามีทรัพย์สมบัติก็แบ่งเงินไว้กินไว้ทาน มันจะได้เป็นทรัพย์สมบัติที่ติดตัวเราไปได้ไงล่ะหลานเอ้ย ยายครับ ถ้าเรามีเงินไปกินไปทานแล้วเราจะไล่ขึ้นสวรรค์เหรอครับ งั้นผมจะรีบหาเงินแล้วก็เอาไว้กินไว้ทานอย่างเดียวเลย ผมไม่อยากเป็นเหมือนยายหมอน กินทานก็ต้องรู้จักประมาณตน ไม่ใช่ว่าหาเงินมาเท่าไรก็ทานหมด แบบนั้นมันก็จะเดือดร้อนตัวเองเอาได้ แค่กินทานไม่ให้เดือดร้อนตัวเองก็พอแล้วหลาน